ที่สองที่ข้าพเจ้านายอัครพลฟังคงขอถวายเสียงสวดสาธยายบัดนี้วันที่22พฤศจิกาย,ยนพุทธศักรา, 2, า,า,าช2567เป็นวันที่สามที่ข้าพเจ้านางสาวบุษรินสูทินทยยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมูลต่างๆถวายเป็นาาพุทธบูชาทำ มะบูชาสังฆบูชาและอาจาริยะบูชาเดคูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครพยัญชนะในบทสวสดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินสัมมันตาจาักวาลีสุอตัตตา ขัดฉันตุเทวตาสัตรม,มังมุนีราชาสะสุนันตุสักขโมขะทังสักเคกามีจะรูเปคิริสิขารตะตะเตะจันตะลิเควิมาเนทีเประเถจะคาเมตารุวะนะคหานะเน เคหาวัตถุมหิเขเตเตภุมมาจายันตุเทวาชาลทละวิสมียัคข,ขันทพะนาคาติดันตาสันติเกยังมูนิวราจนังสาทาวโมสุนันตุธรรมสวนณกาโลอายามพะทันตาธรมาาร,ามาธรมสวัณกาโลอยามพะทันตา ธรรมสวนะกาโลอัยยมพาทันตานาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรานังคัจฉามิธรรมังสรานังคัจฉามิสังฆังสรานังคัจฉามิพุทิยัมปีพุทธังสรานังคัจฉามิ ทูตียัมปีทำม,มังสรนังขาชามิทูตียัมปีสังคังสารนังขาชามิตติยัมปิพุทธ <nder> ังสารนังขาชามิต <estr> ต <anka> ิยัมปีทำมังสรนังขาชามิตติยัมปีสังคังสารนังขาชามิ นัตถิเมสารนังอัญญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสตถิมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญญงธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโสตถิมีโหตุสัพพทานัต ทิมีสารนางังอัญญังสังโคมีสารนังวรังเอเตนะสัจาวัเชนะโสติมีถูตุสาาัพพาทาเอวเม,มีสุตังเอกังสมาย,ยังภาคาวาสักเกสุวิหารติกบปีละวัตถุสมิง มหาวะนีมหาตาภิกขุสังเคนะสัติงปัญจามาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอราหาันเตหิพระทาสาหิจะโลกาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภาควันตังทัศนายะภิกขุสังคันจะ อาทาโคจตูนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตะทะหูสิอายังโขภะควาสเกสุวิหารติกับปีระวัตตุสมิงมหาวานีมหาตาภิกุสังเคนะสัตถิงปัญจามัเตหิพิกุสเตหิสัพเ,เหิวะ อระหันเตหิทาสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปตะตาโหติพระขวันตังทัศนายะพิกุสังคัญจะยันยูยะมายามปีนะพระขาวาเตนุปสังกามียามะอุปสังกามิตวา ภาว่าตสันติเกปัญเจกาคาถาภาสยามาติอธาโคตาเทวตาสยาทาปีนามะะาะวาปุริสสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสาริยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอววามีวะสุทธาวสสุเทเวสุอันตรายหิต ตาพระขาวาโตปุระโตปาตุระหังสุอะฮะโหาตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสูเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขาวาโตสันติเกอีมังคาถังอภิภาสิมหาสมายโยปวนาสิงเทวกายาสมาคตาอะคม อิมังธรรมะสมมย,ยังพระขิตายวะอัประชิตะสังคันติอัทโขอัประราเทวตาพระวันโตสันติเกอิมังคาถังอภา,าสิตะระพิขาวุสะมหังสูงจิตตังอัตโนอุชุกะมากังสุสารธีวานีตะ นี่ค่ะหีตวาอินมิรากขันติปันธิตาติอาทาโขอ,อัป,ปราเทวตาพระคาวาโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวามิขีรังเชตวาปะลีขังอินท่าขีรังโอหันจมมเนชาเตจารันติสุทธา พิมาลาจักขุมตาสุหันตาสุสูนาคตินาทะโขอปาราเทวตาพระควะโตสันติเกอิมังคาทางอภาสีเยเกจิพุทธังสลานังขาตาเสนาตเตคามิีสันติอปายะภูมิงปะหะปะหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปติปูเดสันเตสันติ อาทาโคพระขาวาพิโคอามันเตสิเยพุยเพยนะพิขาเวทาสาสูโลกาธาตุสุเอวัาตาสันนิปติตาโหนติตาถาคตังทัศนายาพิโกสังคันจะเยปีเตพิขาเวอเหสูงอาตีตามัคนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตาลังเอ ปารามายวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยญาถาปิไมหังเอตารหิเยปิเตพิคเวผะวิสันติอนาคาตะมันทานังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาผะวิสันติ เซยาทาปิไมหังเอตะระหิอาจิกิสามิภิคเวเทวกายานางนามานิกิติอิสามิภิคเวเทวกายานางนามานิเท,ทลิสามิภิคเวเทวกายานางนามานิตังสุนาทะ สาธุกังมานาศิกรโรธาภาสิสมิติเอวัมพันเตติโคเตพิขูพระเขวาโตปันจัสูสูงพระเวาเอเต,ติทโโวะสิโลกะมนุกสามิยัตถะภูมิมาตะตาทัสิตาเยสิตาคีริับพรังปะหิตตตาสมาหิตาปุถูสีหาหาวาสัตรีนา โลมหังสาพิสัมพุนโนโอทาตมะนาสาสุทธาวิปัสสนมะนาวิลาพีโยปัญจสเตย,ยัตวาวะนกาปิราวัตเวต,ตโตอามันตะยิสัทธาสวะเกสาสเสนราเตเท,ทวกายาอาภิกันตาเตวิชานาถาพิขาวโวเตจะ อาตัปะมะกระรุงสุต,ตาวาพุทธทัสสะสานังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุานาสานาทัสนังอัเปเกสตามัทคุงสหักส,สูงอทะสตาเริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมามัชาสูงอเปเกนันตมัทขุงที่สาสภาพุทธาอะหุงตันจะสัพพัง อภินยยะวะคักคิตาวานะจขุตมาตะโตอามันยะตายสัทธาสาวเกสะสา,สาสเสนละเตเท,ทวกายาอภิกันตาเตวิชาณาถาพิขาวเยวหังกิตายิสามิขีราหีอนุปุกโสสาตสักหาสาวะยะขาภูมากาปิลาวัฏทัต วาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทมานาอภิกรมูุขีนางสามีติงว่านางชะสหัสาหิมาวตายะขานาัตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทมานาอภิกามูพุขีนางสามีติงว่านางอิเจ เตโสลสสะหัสายาขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชูติวันโตวันนวันโตยาสัสสีโนโมธมานาอภิกกมุงภิกขูนางสนิติงวนางเวเสเวสามิตาวจันปัญจะสะตายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนวันโต ยาศาสิโนโมทมานาอภิกรรมูพิโคนางสมิติงวานางกุมพิโรราชาคาหิโกเบปุรสามิตนเวสนางพิญโยนางสตาสะหัสสังยัานางปายิรุปัสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปคาสมิตติงวานาง ปุริมันจาที่สังราชาทตรัตโภปสาสติขันทภานังอาทิปติมหาราชายาสาสีโสปุต,ตาปิปัสสาภะฮาโวอินทมานาภะาหามวาลาอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสาสีโนโมทมานาอภิการมูขี่ขุนังสมิติงวานังถ้าขีนันจาที่สังราชาวิรุตวิรุลหูตั ปัสสสติกุมพันธนานาทิปติมหาราชายัสสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะโวอินทมานามหาภาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกะมุงภิกขูนางสมิติงวนานังปัญชิมันจะที่สังราชา มิรูปโผปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสาสัสิโตอุตตปีตัสสะพะหวอินทมาณามหภา,าลาัยอิทุมันโตชุติมันโตวันโนวันโตยสาสัสินมูลทมานาอภิกามูพิขูนางสมิติงวนานังอุตรันจาที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยาคา,างอธิปติ มหาราชาญาสสิโสปุตตปีตัสสะพาโวอินธมามามหาภาราิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยาสาสิโนโมธมานาอภิกรรมวงพิคูนางสนิปีวนาปุริมาท่สังทตาะโททคินีนาะวิรุทธะกโกปัชิมีนาะวิ รูปขโขกุเวโรอุตรังที่สังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา,าทัธัลมานาอาทังสุวเนกาปีละวัฏทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสาธามายากุเนทูเวเตะทูวิทูจะวินโตสาหาจัน,นทน กามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมันโยจะเวเทวสูโตจะมาตาลิจิตาเสโนจะคันทับโพนนาโลราชาชาโนสโคอาโคปันจะสิโขเจวะเจวติมพารูสุริยวัชสาเอเตจันเย จราชานุคันทัพพาสหราชุพี่โมธนามานะพภิกามุงพิ่คูนางสมิติงว่านางอาถาคูนาภาสานาคาเวเสเวสาราสาหาตัดชาการกมพระสัสตาราคูปยาคาสาหายาติภาพิ ยาติพี่ยามูนาทตารทะหาจะอาคูนาคายาสีโนเอราวะโนมหานาโคสุปาคาสมิติงวานังเยนาคาราเชสาหาสารันติทิพาธิชาปคขีวิสุธาจะขูเวหาสยาเตวานัชมาฉัปตาจิตาราสุปันนาอิติเตสาวงามังพายันตาทานะ นาคาราชานามาศีสุดปันนาโตเขมะมากาสีพุทธโทสันหาหิวาจจหิอุปปัตวา,ายันตานาคาสุปันนาสระหน้ามากลงสูพุทธทางชิตาวาชีระหัตถีนาสมุตทางอสุราสีตาภาตาโรวาสาสวัตดิเต,เตอทิมันโตยาสัตสีโนกาละกัญชา มหาพิสมะอสุราธนาเวรสาเวปจิตติสุจิตติจัปปาราปาราโทนมูจีสหาสตจพภะติพาลิปุตานางสัพเพวโรจนาวากาสันนนยหิตวาพาลิงเสนราหูพ้าทมูปาขมูงสัมมาโยธาานิพัทันเตพิก ขูนางสมีติงว่านางอาโปจาเทวาปาราวีจาเตโชวาโยตาทาข่ามงว่ารูนาวารูนาเทวาโสมูจายยาสัสสะหะเมตาการูนากายิกาอาโคเทวายาสีโนทาเสเตทาสาธากายาสัพพานัต นานาตะวันนีโนอิธิมันโตชูติมันโตว,วันหน้าวันโตย่าสาซิโนมทามานาอาภิกาุงผู้ขีน่นางสมีติวนานังเวนทูจะเทวาสาหารีจะอาสามาจาทูเวยามาจันทัสสุปานิสาเทวาจันทามาคูปุราคีตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยามาคูปุราคีตานาคตานิ ปูรักขิตาวาอาคูมันทาพาละลาหากาวาสูนังวาสาวโศโทสกโกปาคาปุรินทาโทท่าเสเตท่าสาธากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตว,วันนวันโตยายาสัสินโมทมานาอภิกามูพิขูนางสมิติงวานาอาถาคูสหภูเทวาชาละมะ ขิสิขาริว่าอาริตตะกาจรโรชาจะอุมาบุพพาณิภาสีนโนวารุณาสหธรรมาจะอตจุตาจะอเนชากาสูเลยะตุจิราอาคูอาคูวะสาววาเนสีนโน ถ้าเเรษฐาสทากายาสเพนาณตะวันนิโนอิทิมันโตชูติมันโตว,วันนวันโตยสะสีโนโมทา,มานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวานางสามานามะหาสามานามานุสามานุสมานุสุตตมาหิตถาปัทุสิกาอาคูอาคูมานปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวเยจะ โลหิตตตะวาสิโนป,ปาราคามาหาปาราคาอาคูเทวายะาส,าสีโนท่าเสเตเตทัาสธา,ากายาสพเพมามาัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะส,สีโนโมทามาอาภิกาวงขี่ขูนางสมิติงว่านางสุกา การุมาหาอารุนาคูเวลานาสาสาหาโอทาตาคายาหาปาโม,มขาอาคูเทวาวิจักนานาสถามัตตาระหาราคาชามิสกาจะยสาสีโนทะน้า,นายังอาคาปะชุนโน โยทิสาอภิวัสติทัสเตทัสธากายาสเพนะนตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโนโมธมานาภิกะมูภิกูนางสิมิติงวานังเขมิยาตุสีตายามากันทกาจายะสานีโนลำหิตตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสาวา นิมานาติโนอาคูอัฐาคูปารณิมิตาทัศเสตธาสาธา伽ยาสัพเพนานตะวันนิโนอิธิมันโตชุดิมันโตวันนาวันโตยาสัสนิโนโมทามาอาภิกามงพิขูนางสมิติงวานังสตเทวนิกาัพพเตตะวันนิโน นามัน,นาวาเยนะอาคันชฉงเยจันเยสาธิสาสหาปาวุธชาติมาคีลังโอคตินนะมานาสวังทะเขีโมคตารังนาคังจันทจันทังวะาอสาิตาติตังสุพรุมมาประมะตัตโตจัปุตตาอิธิมัต โตสาหาสานางกุม,มาโรติสโสจัสูปาคะสมิติงวานางสาหาสพุมมาโลกานางมาหาภุมมาพิติทาติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะาส,าสีโสท่าเสิทะอิสระ อาคูปัจจากว,วาสาวติโนเตสันจามาชาัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจสัสเพยอภิกันเตสินเทเทเ,ทเวสภมมกเกมราเสนาอาภิกาม,มิปัสสากันทัสมันทียังเอถาคันหะพันธาถาราคีนาพันธามัตุโวสัมันตาปริวาารทะา มาโวมุนจินทะโกจินางอิติตัถะมาหาเซนโนกันนาเสนังอาเปสัยปานีนาตาละมาหัดจ,จะสรังกตะวานาะเพระวังยะถาปาวุสกโกเมโหยทะทนาะันโตสวิชุกโกตถาสุปัจจุทาวัตติสัง กุโทอนะยังวะสีตันจะสับพังอภินยายาวักวาวักฮิตวานะจากูมาตะโตอมันตายสัทธาสาวเกศาสนิระเตมาราศยนาอภิกันตาเตวิชานาหาพิขาวเตจาตัปมากรุงสุตวาพุทธาสาสนางวีตะ ราเชหิปักกามูนสังลมัมปิอินชะโยงสับเหว,วิชวิชิตะสังขามาพระยาติตายสาสสิโนโมทันติสาหาพุทธเฮหิสาวกาเตเตชาเนสิตาติ <c oughs> เอวัมีสุตังเอกังสมายังพระขาวพารา นาสิยังวิหารติอิสิปตาเนมีคาทาเยตตาโรต,ตาระโหพะาวาปัญจาวัคคีเยพิคูอมันเตสิเอวเมพิคาเวอันตาปภาชิเตนานะเสวิตตภายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหินุัมูปุถุชนิโกะ นาริโยอาถาถสันหิตโยจายังอันตากีล่ามาฐานุโยโคทุโคอนนาฬิโยอนนาทาสันหิตโตเอเตเตพิเขาวเวปูโพอ,อันเตนานุปะคาัมมามาัชิมาปฏิปทาตถา,าคาเตนะและพิสัมพุตาจักขูการณี ยานาการณนีอุปสมายอภินญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกาตามาจาสาพิขเวมาชีมาปฏิปทาตถาคตตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะรณียานาการณีอุปสมายอภินญายะ สัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอายเมวะอาริโยะทางขิโกมะโคเสียทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปรสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมะชิมาปฏิปทาตถาคตีนะ แต่บสัมพุทธาจะขโการณีญานาการณีอุปสมัยะอภินยายโยยะยาสัมโพธายานิพานายะสังวัตตติอีทางโขปะนะพิขาเวทุขังอริยสัจจังชาปิติทุกขาทุกขาชะราปีทุกขามาราชมปีทุกขังโสกปรีเทวะทุกขามุโทมะ นาส,สุปายาสาปิทุขาอปิเยหีสัมปโยโคทุโคปิเยหีวิปโยโคทุคอยงปิถังนาลาภติตามปิทุขังสังคิตเตนะปัญจุป,ปาทานาขันธาทุขาอีทางโคปนานะพิขาเวทุขาสาม,มุทยโยอาริยสัจจังยายังตันหา โปโนภะวิกานันทิราคาสาหาคาตาตัตตระตัตตราพี่นันที่นีเสยยาทีทางกามาตันหาภาวะตันหาพี่วาตาพี่ภาวาตันหา <c oughs> อีทางโคปานาพิขาเวโทขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสายวะตันหายะ อิเซสวิราคานิโรธโทจาโคปตินิสังสโคมุตตะอน,นาลโยอีทางโคปนาพิคาเวทุกคานิโรธคามีนีปฏิปทาอริยสัจจังายะีเมวะอริโยอัตถังคิกโกมาโคสอย่าชีทางสัมมาทิฏฐิ <c oughs> สัมมาสังกัปปสัมมาวจาสัมมากัมมนโตสัมมาอชีโวสัมมาวายมุสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติมีพิฆาเวปุเพอนันุสุตเตสุธรรมมสุจ้าขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลโก อุทาปาทิตังโคปาิปานิทางทุขังอริยสัจจังปารินเยยันติเมพิคาเวปุเพอ,อนานุส,สุตเตทมเมสุจักขุงอุทาปาทิทียานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอโลกโกอุทาปาทิ ตังขปะนทีทังทุกขออาลิยสัจจังปะริญญาตันติเมพิขเวปุเพอยนานุสุเตสุธรรมเมสุจกขุงอุทาปาทิยานางอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิ <c oughs> อีทังทุกขงังทุกขสมมุทะโยอริยสัจจันติเมพิ คาวเวปุเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุตะคุงอุทะปาธิยานังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิาโลโกอุทะปาทปาิตังโขปนีทางทุกขาสมุยทะโยอริยสัจจังปาหาปาหะตัพันติมีพิขเวปุเพอานานุสุเตสุ เมสูจาคงอุทาปาริยานังอุทาปาริปัญญาอุทาปาริวิชาอุทาปาริอโลโกอุทาปาริตังโคปานิทางทุขาสาวโมทะโยอริยสัจจังปะหินันติเมพิขาเวปุเพอนาณุสสุเตสุทมเมสุจกคงอุทาปาริยานังอุทาปาริปัญญาอุทาปาริวิชาอุทาปาริอโลโกอุทาปาทิ